กลยุทธ์การตลาดดิจิทัลของ Line ในแต่ละขั้นตอนมีการทำงานอย่างไร กระบวนการใดที่ Line ให้ความสำคัญ พร้อมกันนี้ยังได้ยกตัวอย่างแผนกลยุทธ์การตลาดดิจิทัลที่ทำร่วมกับ product ต่างๆ ให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น แล้ว Line มีการประเมินผลวัดความสำเร็จในแต่ละกลยุทธ์อย่างไร ดร.พิมพ์ สุ่นสวัสดิ์จะพาทุกท่านเข้าใจการวางแผนกลยุทธ์การตลาดดิจิทัลของ Line ให้มากยิ่งขึ้น กับคุณศรีสุภาค อารีวณิชกุล ผู้อำนวยการธุรกิจองค์กร Line Thailand ซึ่งเป็นข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญในหนังสือ ความลับของการตลาดดิจิทัล หรือ Digital Marketing Secrets ค่ะ
ในฐานะผู้บริหารนะคะ คุณหญิงมองเรื่องของการวางแผนกลยุทธ์การตลาดดิจิทัลในการรับมือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่ผ่านมาอย่างไรบ้างคะแล้วก็มีวิธีการยังไงบ้าง
ปกติแล้วการวางกลยุทธ์ของเราอะค่ะเราก็จะมีตั้งแต่ทำแบบทำ
ค่ะ
year plan กันเลย
ค่ะ
นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วอะ เราก็จะมีการ monitor แบบ daily weekly ประชุมกันนะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรียกว่าเพื่อมาวิเคราะห์ข้อมูลดูว่าตอนนี้result
ค่ะ
เป็นยังไงแบบไหนบ้างเพื่อที่เราจะได้ปรับกลยุทธ์เนี่ยให้ไปถึงเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ได้นะคะค่ะ
สถานการณ์โควิดเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะช่วยยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าเป้าหมายคืออะไรคะ
อืม เป้าหมายของแต่ละทีมเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป
ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่างเช่นถ้าเป็นทีมแบบที่แบบดูแลเรื่อง Product เรื่องแบบแอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาคงจะมองเรื่องแบบจำนวน
ค่ะ
user ที่เข้ามาใช้งานนะคะระยะเวลาในการใช้นะคะ
อืม อืม
คนที่แบบดูแลทีมที่เป็นเหมือนแบบLINE Today อะไรเงี้ยก็เป็นจำนวนผู้ใช้งานเหมือนกันยอดวิวที่แบบเข้ามาอ่านเข้ามาดูอะไรเงี้ยในส่วนของทีมหญิงเองก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรายได้ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ต้องมีความ align กันนะคะคือคนใช้งานเยอะนะคะจำนวน impression เยอะนะคะ
อืม อืม
รายได้ที่มาลงโฆษณามันก็จะเยอะตามอย่างที่บอกว่าดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
metric criteria ในการดูอะของแต่ละทีมอะมันจะต่างกันหมดเลยอะแต่ว่ามันจะวิ่งไปสู่ที่เป้าหมายใหญ่ร่วมกัน
อยากให้คุณหญิงยกตัวอย่างแบบเป้าหมายในทีมของคุณหญิงอะนะคะ
ค่ะ
คือเป็นเป้าหมายระยะสั้นเป็นระยะเวลาประมาณกี่เป็นอาทิตย์หรือประมาณเป็นเดือนคะที่จะต้องประสบความสำเร็จ
ปกติแล้วเนี่ยที่ LINE เนี่ยเราจะมีการทำเรียกว่า year plan อยู่แล้วจริงๆมีเป็นแบบ
ค่ะ
plan 1ปี2ปี3ปีแต่การที่มี
ค่ะ
plan 1ปี2ปี3ปีคือเพื่อให้เราเห็นภาพระยะยาวแล้วเรารู้ว่าเราต้องทำอะไร1 2 3 4นะคะเริ่มต้นจาก
ค่ะ
year plan เนี่ยอย่างที่แจ้งไปว่าเราก็จะมีการแบบว่าดูข้อมูลกันเป็นรายวันนะคะ
ค่ะ
รวมถึงเรามีการแบบ weekly meeting เพื่อดูเลยว่า progress มันไปถึงไหนเพื่อที่เราจะได้แบบมั่นใจได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราวางแผนมาเนี่ยมันไปถูกทางหรือว่าเราควรจะปรับตรงไหนอะไรยังไงหรือเปล่าหรือว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงยกตัวอย่างโควิด-19
อืม ค่ะ
ที่ผ่านมาก็ได้อย่างบางครั้งเนี่ยเราจะมีเรียกว่า marketing activity นะคะอย่างเช่นเราจัดงานสัมมนาหรือว่า
อืม
งานที่แบบเรียกว่าให้ความรู้เนาะเกี่ยวกับ Product Service กับกลุ่มที่เป็นเป้าหมายของเรา ก่อนหน้านี้เราอาจจะจัดเหมือนแบบเป็น
ค่ะ
on ground event ค่ะพอมันสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไป
ค่ะ อืม
วันเมื่อตอนประเทศมันล็อกดาวน์
อืม
มันไม่สามารถออกมาจัดงานคนที่แบบอยากจะมาได้
ค่ะ
เราก็ต้อง turn รูปแบบเนี่ย
อืม
จากที่เป็น on ground เนี่ยให้มาเป็นออนไลน์นะคะแล้วก็เริ่ม
อืม
เรียกเชื่อได้ว่าจริงๆแล้ว LINE เป็นเจ้าแรกๆที่แบบทำ virtual event ขึ้นมานะคะ
อื ม
ที่ผ่านมาเรามีทำเรื่อง chat commerce นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเรามองเห็นว่าเฮ้ยพอสถานการณ์นี้มันเกิดขึ้น
ค่ะ
จากเดิมที่แบบเราเดินไปห้างได้ เดินไปตลาดเลยแล้วก็แล้วแต่แล้วเราสามารถไปเลือกซื้อของช้อปปิ้งอะไรก็ได้
ค่ะ
ตอนนี้ประเทศปิดออกไปไหนไม่ได้ทุกคนอยู่บ้าน
อืม
เราเห็นโอกาสที่แบบเอ้ยเราอยากให้แบบ partner ของเราลูกค้าของเราผู้ใช้งานของเรารู้ว่าจริงๆแล้ว Line สามารถตอบโจทย์ธุรกิจเขาตรงนี้ได้
อื
นะคะแทนที่จะใช้
ม
Official Account ในการแค่สื่อสารอย่างเดียว จริงๆ วันนี้เขาสามารถใช้ Official Account ในการปิดการขายได้ สามารถใช้
อืม
My Shop มาสร้างเป็นร้านค้าออนไลน์นะคะ
ค่ะ
สามารถให้เกิดการซื้อของผ่าน Official Account ได้นะคะ รวมถึงแบบ My Restaurant กลุ่มร้านอาหารที่แบบได้รับผลกระทบเหมือนกันจากการปิดประเทศนะคะ
อืม
อันนี้คือก็สามารถที่จะสามารถดูเมนูจาก
อืม
Official Account ได้ รวมถึงสามารถสั่งอาหารแล้วให้ไปผ่าน Line Man ที่ส่งมาได้เป็น Delivery Service
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนกลยุทธ์การตลาดดิจิทัลมีฝ่ายไหนบ้างคะมีขั้นตอนการทำงานอย่างไรอะคะ
อย่างที่เกริ่นตอนแรกค่ะอาจารย์
ค่ะ
เราอะเป็นเหมือน Tech Startup เนอะถึงแม้เราจะเป็นองค์กรแบบ
ค่ะ
corporate แบบใหญ่นะแต่จริงๆแล้วแบบว่า
ค่ะ
culture เราคือ Tech Startup เลย
อื
ดังนั้นน่ะวิธีการทำงานวิธีคิดของเราอะ
ม ค่ะ
คือเราไม่ได้แบ่งแยกว่าอันนี้คือแบบหน้าที่ของฝ่ายการตลาดต้องทำนะจ๊ะ อันนี้คือหน้าที่ของแบบอะไรเงี้ยเรียกได้ว่าจริงๆอะเราทำงานร่วมกัน
อ๋อ อื
นะคะเรามีการแบบ
ม
brainstorm workshop วางแผนไอเดียอะไรทุกอย่างคือร่วมกัน เพราะเราเชื่อว่าแต่ละคนก็จะมีมุมมองมีประสบการณ์ที่แบบแตกต่างกันไป
ค่ะ
ดังนั้นน่ะคือการที่เราสามารถรวบรวมไอเดียทุกอย่างได้เรามาคุยร่วมกันว่า วิธีการไหนอะคือวิธีการที่ดีที่สุด มันน่าจะเป็นผลที่ดีกับเรามากที่สุดอะค่ะ
อืม อย่างแผนเนี่ยจะต้องมีเรื่องของงบของการทำการตลาดอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะอย่างเช่นงบโฆษณา
อืม อืม
นะคะโปรโมทคุณหญิงเป็นคนตัดสินใจในเรื่องของตรงเนี้ยแผนตรงเนี้ยผ่านใช่ไหมคะหรือแผนตรงนี้ไม่ผ่าน
เป็นคนที่ดูตัวเลขของทีมตัวเองค่ะว่า
ค่ะ
เราควรใช้เงินเท่าไหร่ ROI เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
คือแบบเราก็ตามแบบขั้นตอนนะแบบว่าถ้าเราอยากจะไป ของงบกับบริษัทว่าเออปีนี้อยากได้ marketing budget เท่านี้จริงๆแล้วมันก็ต้องแบบ
ค่ะ
rely on ที่แบบว่าอ้าวแล้ว expected revenue มันจะมาเท่าไหร่แล้วควรใช้เงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะกรณีของแบบถ้าใช้เงินจำนวนเท่านี้
อืม
เราจะต้องได้ revenue มากกว่ากี่เท่าคะโดยทั่วไปที่จะไปให้
อัน
ของงบจากทางบริษัทได้
อันนี้จริงๆต้องเรียกว่ามันแล้วแต่ objective แล้วของแต่ละงานที่ของงบนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นเฮ้ยแบบเฮ้ย product ตัวเนี้ยหรือว่าบริการเนี้ยมันยังอยู่แบบ early stage
ค่ะ
จริงๆแล้วอันนี้ฉันต้องการสร้าง awareness
อื
แบบมองเรื่อง
ม
awareness อยากเรื่องสร้าง top of mind
ค่ะ
ดังนั้นอันเนี้ยเราก็จะไม่เอา revenue มาเป็น ROI ในการที่จะแบบไป measurement มันว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่เราจะได้เงินเท่าไหร่อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่แค่หญิงนะ
ค่ะ อ้าว ใช่อืม
ไม่ใช่แค่ทีมหญิงแต่จริงๆเลยว่าเป็นทุกทีมรวมถึงแบบทุกแบรนด์ที่แบบทำงานอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือโอเคสุดท้ายแล้วปลายทางอ่ะมันมองเรื่องยอดขายแต่มันก็มีเรื่องแบบว่า stage เรื่อง timing มาประกอบกันด้วยค่ะอาจารย์
ค่ะอย่างสร้าง brand awareness ตรงเนี้ยค่ะปกติต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
อืม
ที่เหมาะสมทำให้คนรู้จัก แบรนด์หรือ Product ตัวใหม่อะค่ะ
โดยส่วนตัวนะคะหญิงว่ามันไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวว่าเฮ้ยมันควรจะต้องแบบ
ค่ะ ค่ะ
ใช้เงินเท่าไหร่หรือว่าใช้เวลาเท่าไหร่อะค่ะจริงๆแล้วเนี่ย
อืมค่ะ
ทุกคนอะทุกบริษัททุกองค์กรจริงๆแล้วไม่ได้คงไม่ได้อยากแบบว่าต้องใช้เงินมหาศาลหรือว่าใช้ระยะเวลานานมากเพราะจริงๆเราสร้างธุรกิจหรือว่าเราทำอะไรขึ้นมาเราก็อยากให้มันแบบว่าไปได้เร็วที่สุดแล้วก็โตมากที่สุดอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
จริงๆว่ามันอยู่ระหว่างทางการทำงานการดีไซน์มากกว่า จริงๆแล้วโดย fundamental ทุกคนแบบทราบเหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราจะ add แบบ creativity หรือไอเดียอะไรเข้าไปที่เราคิดว่าเฮ้ยใส่เข้าไปแล้วมันตรงกลุ่ม target ใจเขามากที่สุดแล้วมันจะทำให้มันแบบว่า เขารู้จักเราได้มากที่สุดเร็วที่สุดมากกว่าค่ะ
สมมติเราตั้งเป้าหมายว่าสร้าง awareness นะคะทางคุณหญิงจะใช้ตัววัดอะไรในการที่วัด
อืม
awareness ตรงนี้ค่ะว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะ
เอาอย่าง ง่ายๆคือถ้าเป็นเรื่องที่แบบว่าโอเคหญิงอยากจะทำ ให้กลุ่มลูกค้า
ค่ะ
หญิงเนาะรู้จักแบบ Product ตัวนี้แต่ว่าอาจารย์คะเผอิญของหญิงอะมันเป็นกลุ่มที่เป็นดูแลกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มภาคธุรกิจที่เป็นองค์กรเป็น
ค่ะ
corporate อะค่ะดังนั้นน่ะ ของหญิงอะอาจจะไม่ได้ใช้วิธีการที่เป็น mass communication ที่แบบว่า
ค่ะ
public ออกไปแบบยังต้องแบบไปลงหนังสือพิมพ์ลงไปที่แบบคนเห็นเยอะๆวิธีการของ
ค่ะ
B2B มันก็จะมี way of working ในการที่จะไปการที่จะทำให้
ค่ะ
message เนี่ยไปถึงหูลูกค้าเนี่ย
อืม
ในอีกรูปแบบหนึ่งแต่ถามว่าเราก็อยากจะไม่ได้แบบแค่แบบลูกค้าเรารู้จริงๆเราก็อาจจะแบบอยากให้ใน market รู้ด้วยว่า LINE มีสิ่งนี้นะคะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องแบบ
อืม
select สื่อนะคะว่าเอ้ยแพลตฟอร์มไหนที่มันเป็นกลุ่ม target ของเรา เราควรจะไปทำ
อืม
message ตรงไหนที่ไหนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการวัดจริงๆก็เป็นเรื่องที่แบบว่าจำนวน reach ที่เราเข้าถึงอะ สมมติถ้าเราลงสื่อแบบเอ้ยเรา
อืม
reach ได้เท่าไหร่แล้วจริงๆ cost per reach เราเป็นเท่าไหร่นะคะเทียบกับ
ค่ะ
benchmark ในตลาดคิดว่าโอเคหรือไม่โอเค นะคะ
อืม
หรือว่าถ้าแบบหรือว่าในงานที่แบบเวลาจัดอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คงมองเรื่องที่แบบว่าสมมติว่าถ้าเราจัดงานเรามีการซื้อสื่อโฆษณาโปรโมทมันออกไป มีคนเห็น ad เท่าไหร่ก็คือ reach ได้เท่าไหร่แล้วจริงๆแล้วมีคนมา participate กับงานเราเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆก็จะดูทุก funnel เลยอะค่ะ
อืม
แต่ถ้าอะไรที่มันเป็นเรื่อง ขายของซึ่งเผอิญของหญิงไม่ได้เป็นขายแบบแนวออนไลน์ด้วยความที่เป็นแบบเป็น
ค่ะ
corporate business อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็มันอาจจะแบบfunnel
ค่ะ
มันอาจจะไม่ได้เชื่อมกันมันอาจจะแบบไม่สามารถวัดได้100%
ในส่วนของคุณหญิงที่รับผิดชอบอย่างกลุ่มบริษัทกลุ่มธุรกิจนะคะในลักษณะ B2B เนี่ย คือเราจะเน้นให้ลูกค้ารู้จักแบรนด์หรือ Product ใหม่เสร็จแล้วก็จะเน้นให้ลูกค้าใช้งาน
ใช่ค่ะ
เป็นอย่างนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือให้ลูกค้าซื้อผลิตภัณฑ์ เพื่อไปใช้งานในบริษัทของตัวเองถูกไหมคะ
ต้องบอกว่าจริงๆLine for Business มันเป็นเหมือนแบบ tools ที่ทำให้ทุกแบรนด์เนี่ยเรียกว่าสามารถใช้ Line เนี่ยในการเชื่อมต่อกับผู้คนผ่านแพลตฟอร์มของเรา
อื
นะคะดังนั้นนะจริงๆแล้วมันก็เป็นเหมือน
มค่ะ
marketing tools ตัวหนึ่งที่ว่าไม่ว่าแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่อะสามารถมาใช้งานเราได้
Product ที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยในกลุ่มธุรกิจทางด้าน Corporate เนี่ย
ค่ะ
<laughs> คืออย่างเช่น Product อะไรคะ
ก็ต้องบอกว่าฮีโร่เลยจริงๆก็คือตัว
ค่ะ
Line Official Account นะคะ
อ๋อฮีโร่เลย
ใช่อย่างที่บอกว่าแรกๆเนี่ยคน
ค่ะ
แบรนด์ก็จะมาใช้ Line แบบเหมือนแบบเป็น communication tool นะคะก็จะแบบส่งข้อความโปรโมชั่นนะคะหรือว่าอัปเดตข่าวสารอะไรเงี้ยผ่าน Official Account นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ รวมถึงอาจจะมีการแจกคูปองส่วนลดอะไรเพื่อแบบ drive ในการที่แบบจะให้เกิดแบบยอดขาย
อืม
นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกพอเรามีออกเรียกว่า product นะคะเป็นแบบ My Series นะคะ plug in ออกมาแทนที่จะแค่ communication tool อะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็สามารถปิดการขายได้ผ่าน
ค่ะ
Official Account ได้เลย
อืม
นะคะรวมถึงแบบว่าจริงๆถ้าเป็นเรื่องแบบ brand awareness หรือว่า brand personality อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราก็เป็นเรื่องสติกเกอร์นะคะซึ่งแบรนด์เนี่ยสามารถทำ sponsor sticker น่าจะเห็นว่าอย่างเช่นไม่ขอ mention ชื่อเนอะ
ค่ะ
แบรนด์ก็จะมีหลายๆแบรนด์เลยอะค่ะอาจารย์ที่เหมือนแบบว่าเอาเรียกว่า ตัวมาสคอตหรือว่าตัว
ค่ะ
character ของแบรนด์เองเนี่ย
อืม
มาทำเป็นสติกเกอร์แล้วก็สามารถให้
ค่ะ
user เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีเพียงแต่ว่าจะต้องเหมือนแบบกดติดตาม
อ๋อ
Official Account ของแบรนด์แบรนด์นั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเรียกว่าเพิ่มฐานนะคะผู้ใช้งานของ
ค่ะอืม
Official Account ของเขาเองนะคะ
ค่ะ
รวมถึงสติกเกอร์เนี่ยเราไม่ได้แค่มันจะไม่ได้แค่ awareness หรือว่า engage แค่เหมือนแบบกด ดาวน์โหลดแล้วได้ใช้งานฟรีแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถทำในรูปแบบที่แบบอาจจะเป็นเราเรียกว่า
ค่ะ
mission sticker
ค่ะ
นะคะ user ก่อนที่จะได้ฟรีดาวน์โหลด user ต้องทำ survey ตอบคำถามไปสั้นๆ
อืม
ซึ่งตรงนี้แบรนด์สามารถเก็บข้อมูลนะคะเพื่อที่จะแบบว่า 1 เข้าใจว่า user คนนี้เป็นใครได้ดีขึ้นรวมถึงเข้าใจ insight ของ user คนนั้นได้ดีขึ้น
ตัววัดความสำเร็จนะคะของ แผนกลยุทธ์การตลาดดิจิทัลเนี่ยมีตัววัดไหนบ้างคะ
โอ้อันนี้ค่อนข้างเยอะ
ที่ LINE ใช้ค่ะ
ที่ LINE ใช้ต้องบอกว่าอย่างที่ก่อนหน้านี้เกริ่นไปนะคะอาจารย์ก็คือด้วยความที่เป้าหมายของแต่ละทีมที่แบบไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ในแง่การวัดผลดีกว่า เพราะว่าอย่างเช่นอย่างพี่บอกว่าทีม Product เขาก็ต้องเน้นการสร้างฐานผู้ใช้งาน
ค่ะ
จำนวนเวลาที่ผู้ใช้งานอยู่บนแพลตฟอร์มของเรา หรือว่าอย่างถ้าเป็นทีมหญิงเองเนี่ยเป็นเรื่อง revenue เนาะหญิงก็ต้องวัดผลจากรายได้ที่แบบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมันทุกๆการวัดผลเนี่ยจะเอามาใช้ใน
อืม
LINE ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบจำนวน user นะคะ จำนวน engagement นะคะ
ค่ะ
รวมถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง conversion หรือว่า ROI ทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าทุกๆ metric เอามาวัดหมด
อื
ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละแคมเปญที่เราทำเนี่ยคือมันคือแคมเปญอะไร
ม
objective แบบไหน แล้วจะใช้ตัวไหนเป็นตัวชี้วัด
ค่ะ